สวัสดียามเช้าๆครับ เช้ามาก็ต้องขี่มอไซค์มา เวียนดูต้นไม้ของเราหน่อย เอ้ยแถวนี้ระบาดหนักมากเลยด้วงแรด ดูดิ อันนี้ผมดูทุกวันนะ แทบจะบอกว่าเมื่อก่อน2วัน3วันดูรอบนึงทุกวันนี้ก็ต้องขี่มอไซค์เดินดูทุกวันเนี่ยดูดิ เผลอไม่ได้เผลอก็มาแล้วเนี่ย นะขนาดเดินดูทุกวันนะเนี่ย <laughs> หรือว่าขี่มอไซค์ดูทุกวันเอาตรงๆเลย คือเผลอแค่2วันน่ะมันมาแล้ว นะฮะ ขนาดมองเกือบทุกวันน่ะยังแบบโอ้โหอะไรวะเนี่ยมันเยอะมากเลย หมายความว่ายังไงอะเรา จะไหวไหมเนี่ย แล้วมันกินเข้าไปมันชอบเนี่ยกัดกินเข้าไปแบบ มันเข้าไปฝังอยู่ในนี้แล้วมันจะรอดไหมเนี่ยต้นไม้เราเนี่ยกินเข้าไปถึงข้างในเลย แต่ดูเหมือนมันจะตุยแล้วเนี่ย มันเหมือนมันโดนยาด้วยป่ะเนี่ยยาก็เต็มไปหมดเลยนะ แต่ดูดิ กินฝังเข้าไปเนี่ย เจอทุกวัน ไม่เข้าใจมันนะทำไมถึงมัน มาทุกวันดูดิรูเบลเลอร์เลย เจาะเกือบถึงข้างในไปแล้วดูนะ ต้นไม้เราจะรอดไหมแบบนี้ เหนื่อยจริงๆมันก็น่าจะตุยอยู่แล้วเนี่ยเพราะว่า มันไม่ขยับเขยื้อนแล้ว หรือมันหลอกเรา <laughs> ไม่ให้เห็นนะภาพนี้ เป็นภาพที่ ไม่สมควรเห็น <laughs> ดูดิโอ้ เยอะมาก1 ปีกว่าๆเกือบ2 ปี ดูนะ เนี่ยต้นกำลังสวยเลย เช้ามาก็ต้องลุยสวนเขาบอกว่าที่โล่งๆเนี่ยมันจะมี ตัวด้วงมากินโคนง่ายจริงหรือเปล่า แต่ผมมองว่าถ้าสถานที่มันรกอ่ะมันยิ่งไปกันใหญ่เพราะเรามองโคนไม่เห็นเลย ใช่ไหมฮะถ้าสมมุติว่ามันโล่งอย่างเงี้ย เรายังพอมองออกใช่ไหมยังขี่มอเตอร์ไซค์เวียนดูได้ เรายังมองออกว่ามันมีตัวด้วงมากินไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้โคนมันรกเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งหนัก นะครับน่าจะยิ่งหนักกว่า <laughs> อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะ ตามหลักทฤษฎีไม่รู้ครับว่ามันอันไหนมันดีกว่ากัน แต่จริงๆอะผมอยากทำโคนให้มันโล่งอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า เพราะเราจะได้เห็นหมดนะครับ เนี่ยผมก็ตัดหญ้าของผม สวยงามเลยนะฮะเนี่ยต้นอย่างเงี้ยห่วงมากเลยลองคิดเอาเลยเนี่ย2 ปีกว่าอย่างเงี้ยหรือว่า2 ปีอย่างเงี้ยคุณดู แต่ละต้นแต่ละต้นเนี่ยเราต้องมานั่งเดินเวียนรอบเวียนรอบขนาดยาเต็มไปหมดเลยนะจะดูนี่เห็นไหมฮะ ยาเต็มไปหมด ก็ยังไม่วายเลยนะฮะเผลอไม่ได้นะครับ มันก็จะชอบเข้าไปตามทาง แต่เขาบอกว่าให้เอาทรายใส่ เดี๋ยวจะลองทุกวิถีทางแหละ ทั้งทรายทั้งลูกเหม็น เอาใส่ให้หมด เพราะมันช่วยได้นะฮะ เอาใส่ไว้ในตามทางมันจะมาแล้วมันก็จะเหม็น ดูดิเนี่ย2 ปี มันเป็น อันนี้มันเป็นมะพร้าวกะทินะครับ ก็โตอยู่นะโตดี เหนื่อยใจจริงๆ <laughs> ทำสวนให้โล่งๆมันก็ยังมา ถ้าสวนรกนี่ผมว่ามันคือสวนรกอะเรามองไม่เห็นไงนึกออกไหมฮะ เรามาดูตามโคนเรามองไม่เห็นเลยว่ามันมาเมื่อไหร่ไง ถ้าขนาดโล่งๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราขี่มอเตอร์ไซค์มาเรายังเจอเลยเห็นไหมฮะเวียนมาปุ๊บก็มันยังมาเจอ ขุดหลุมขุดรูอย่างเงี้ยโอ้ยตายแล้ว เฮ้ยเหนื่อยใจแทน ยุ่งจริงๆโอเคสู้กันไปครับ <laughs>